ค่ะ วันนี้ก็จะมาเรียนคำศัพท์หมวดผลไม้กันนะคะ
ผลไม้ แอปเปิ้ล ส้ม กล้วย ฝรั่ง องุ่น สับปะรด มะพร้าว ทุเรียน มะนาว มะม่วง ลำไย ชมพู่ สตรอเบอรี่ เงาะ แตงโม ขนุน มะละกอ มะขาม ละมุด มังคุด